กลุ่มที่สองก็ขอสวัสดี คณาจารย์แล้วก็นักศึกษา พี่น้องชาวบ้านประชาสุขสันต์ที่รักทุกคนนะคะ การนำเสนออันนี้ก็เป็น บ้านฉันมีดีนะคะ ในหัวข้อบ้านฉันมีดี เรามีดีอะไรบ้างนะคะ ในหมู่บ้านของเรานะคะ สถานที่ อันนี้เป็นที่เสริมเนาะอันนี้อะไรลูกนี่สิ่งที่ อยากให้มียายต้องอ่านเอาเด้เขาเขียนหัวข้อเว้าไปเต๊ะมีหน้าที่เว้าไปเต๊ะวันนี้เราสิมานำเสนอจะสิเว้ามองใดต้องอ่านตามป้ายนะคะ บอกว่าจุดพัฒนาที่อยากให้มีจุดที่หนึ่งก็คือป้ายบอกทางเข้าหมู่บ้านประชาสุขสันต์นะคะ จุดแรกก็คือตามที่จุดที่หนึ่งที่บอกไว้นะคะ มันก็มีที่บดบังเหมือนกับคุณนิยมพูดไว้ในจุดที่หนึ่งบอกว่า ทั้งต้นไม้ด้วยนะครับ ท่านนายกปลูกต้น สีเหลืองๆนะ บังนะคะแล้วอะไรบังเยอะเลยเราก็อยากจะให้ตรงนั้นนะโล่งๆหน่อยทางเลี้ยวเข้าหรือถ้ามีป้ายเข้าเริ่มตั้งแต่โรงเรียนบ้านพานนะคะ จากทางโรงเรียนบ้านพานเลยเริ่มบอกจุดมาตั้งแต่โน่นพอถึงเข้าจริงๆแล้วก็
มันเสียภาษีเยอะค่ะคุณครู
บอก อ๋อต้องเสียภาษี
ค่ะ
ค่ะ
2,600ค่ะค่าป้าย
อ๋อค่ะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะก็นำเสนอเฉยๆนะคะไม่ได้บอกว่าต้องเอานะคะเราเป็นผู้นำเสนอถ้าท่านเห็นว่าดีก็ให้เอาถ้าท่านเห็นว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะใจกว้างนะคะป้ายที่สองนะคะบอกสถานที่ท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านพอเข้ามาถึงป้ายใหญ่ที่บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะน่าจะมีแผ่นป้ายแผนที่ใหญ่ๆเลยชัดเจนบอกว่าจุดที่หนึ่งที่สองมีอะไรบ้างนะคะบอกทิศทางให้ว่ามีอะไรในหมู่บ้านของเราที่เป็นของดีนะคะที่ให้จะท่องเที่ยวนะคะต่อไป อันที่สามคือสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านว่าเรามีอะไรบ้างก็ให้ขึ้นนะคะขึ้นโชว์นะคะ มีรถรับส่งไปยังสถานที่ท่องเที่ยวนะคะรถรับส่งอาจจะเป็นรถอะไรก็ได้ที่มันเหมาะสมที่พวกเราลงความเห็นกันนะคะคือให้บริการมีรถบริการนะคะต่อไป นะคะสร้างเพลงสร้างเพจ คุณจันมีเพลงอยู่ในใจนะคะบอกว่า <laughs> ก็เลยพูดเพลงไปก่อนสร้างเพจนะเพจประจำหมู่บ้านนะคะแล้วก็ จุดเช่าจักรยานชมวิวจุดเช็คอินให้มีจุดเช็คอินเหมือนกับเราจะขึ้นภูผาแดนนะก็จะมีจุดเช็คอินนะคะปล่อยนักท่องเที่ยวแต่นี่เรามีจุดแนะนำจุดพาไปจุดต้อนรับนะคะให้มันชัดเจนนะคะนี่ของหมู่บ้านเรานะคะตัวที่เสริมอยากให้มีก็คือ เราเอาบริบทของหมู่บ้านเราทั้งหมดที่ดีที่สุดนะที่เราอยากจะนำเสนอแล้วเอาไปให้เขาเขียนเพลงให้แต่งเป็นเพลงเป็นกลอน เอาร้องโชว์เอาไอ้นั่นน่ะเรามีนะเอาไปให้คณะประพันธ์แต่งให้แล้วก็ให้ไอ้ไม้ไทยร้องก็ได้ให้มันแค่ร้องก็ได้ให้ร้องให้ก็ได้นะคะแต่เราไปแต่งเพลงมานะคะเกี่ยวกับหมู่บ้านของเรานะคะ แล้วก็อะไรอีกของดีในหมู่บ้านเรานะคะอาหารตามฤดูกาลนะคะอาหารตามฤดูกาลเช่นอาหารป่าเรามีอะไรบ้างอาหารป่า ผักหวานไข่มดแดงแมงแคงหน่อไม้ไร่นะคะหน่อไม้ไร่แกงหน่อไม้ไร่เห็ดกระด้างเห็ดละโงกเห็ดเผาะนะคะตามฤดูกาลที่มันมีต้มอึ่งนะคะสั่วกบมันเนี่ยนะคะนะกบย่างปลาในหมู่บ้านของเรานี่ปลาอ่างห้วยน้ำบ่อนี่เป็นปลาที่อร่อยที่สุดก็คือปลาหน้าหมองนะคะ แต่ว่าปลาหน้าหมองมันอยากมืดแล้วเนาะมันอยากดับล่ะนะคะถ้าหาพันธุ์มาให้ได้ก็จะดีมากนะคะแล้วก็ สินค้าเกษตรนะคะสินค้าเกษตรของหมู่บ้านเราก็มีเยอะนะคะพวกไม้ผลพวกผักอะไรต่างๆนะคะที่เราแม้ผักหวานอยู่บนภูเขาเราไม่ไปเอาแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ในบ้านคนในหมู่บ้านแต่ละหลัง นะอย่างบ้านคุณรตีเนี่ยเป็นพันต้นนะคะเราเพาะเอานะคะบ้านคุณจันก็มีนะคะแล้วก็แย้นะคะแย้ในโรงเรียนเราเนี่ยมีเยอะมากดิฉันออกแล้วไม่ใช่ครูในโรงเรียนแล้วนะคะเป็นข้าราชการเกษียณแล้วนะคะนะแย้นะคะ ก็อยากจะให้ ไป ศึกษาชีวิตแย้นะคะนะในโรงเรียนก็ ทำแลนด์มาร์คเหมือนคุณนิว่านะคะว่าแลนด์มาร์คแย้ตัวใหญ่ๆเคย เสนอมาตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีเคยออกแบบเคยไปดูอะไรมาก็ไม่ได้สักทีนะคะปัญหาเยอะ
นี่ละมาแย่เนี่ยผมนี่ละเป็นคนเอาไปให้ครับหัวหน้าชุด
จุด ที่อยากพัฒนาอีกนะก็คือถนนนะคะพัฒนาถนนระหว่างทางไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะบอกว่า มันก็ที่จริงเนาะไม่พัฒนาก็ได้เนาะถ้าสำหรับผู้ที่ ชอบวิบากนะคะ ชอบวิบากหน่อยนะคะแล้วกับหนุ่มสาวนะคะไป เนี่ย <laughs> นะคะมีแฮง นะคะต่อไปนะคะ อะไรเนี่ยถนนไว้ขับขี่จักรยานไว้ชมที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะตามอ่างเก็บน้ำนะคะออกกำลังกายเนาะ สถานที่เสริมนะคะไม่ฟังหรอกค่ะพูดไปแล้วไม่ได้ยิน <laughs> สถานที่เสริมจุด <laughs> ห้วยน้ำบ่อนะคะเสริม ก็คือกางเต็นท์นะคะจุดกางเต็นท์กางเต็นท์ในกลาง มาเที่ยวกางเต็นท์เนี่ยมีเต็นท์ให้เช่าหรือว่าเอายังไงก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ามีกางเต็นท์มีการรักษาความสะอาดมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเสริมซุ้มอาหารให้มีซุ้มอาหาร แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือดอนเจ้าปู่นะคะจะเป็นหาดทรายเทียมที่ผู้ใหญ่เคย ทำแผนไว้นะคะเนี่ยเราอยากให้มีอยากให้ได้ตรงนี้จังเลยนะคะ ถ้าการล่องแพนี่ก็จะมีปัญหาอยู่ก็ค่อยคุยกันทีหลังกันแล้วกันนะคะ สำหรับกลุ่มเรานะคะ บ้านฉันมีดีก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ มีอะไรเสริมก็เชิญค่ะ